สระสังสเสนังสพันตุงนัริตังปริตานุพาวสทารคันตุติปริตะว a n าเมตังสเมตาาทันตาอวิกิตเจตตาปริตังปันตุสันตาจักการะสุอันตราคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมมุดิราชสาสุทันตุสกโมกขังสเกกามจรูเปคิริสิคนัตเตจันตะติเควิมาณี พีเปจะข่าเมตรวนนะขาเนเคหวันตุอิเคเต,เตุณมาจะยังตุคุคุบาอาจารย์สามสิบคุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณพระเพิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณพระอากาศสิบคุณอัคระสามสิบสองคุณพิศวาสคุณปศวาส คุณณดวงแก้วสามประการคุณปัญญายานคุณโสดาคุณทักคินาคาคุณศิลห้าคุณศิลแปดคุณศิลสิบคุณศิลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมารดาสีผลสี่นิพานหนึ่งจึงเป็นเก้าคุณนวะโลกุตรธรรมเจ้าเก้าประการที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสานจงประสิทธิประสาธพรให้แก่ข้าพเจ้าคุณพระทิ่หกคุณพระจันสิบห้าคุณพระอาคารแปดคุณพระพุทธสิบเจ็ด คุณพระบริหัสดี19บเกคุณท<ม>ั้งห้าพระ, <25. S 1> ะองค์ขอจงมาชุมนุมห้อมร้อมขอบารมีพระแม่ธรณีจงปัมมาริศอินทราสมเด็จพระแม่อุมาเทวีพระนางรักษมีพระนางสรสวัดีและยังมีเทพอรชุนประชุมประกอบด้วยบุญริศอีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาด้วยเราเทเวศเทวาขอจงมาช่วยกันในวันนี้ ประสิทธิประสาทพรให้แก่เจ้าภาพจงสถาพรวัน,นาณนปัดนี้ ห้าสิบห้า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  ्रह्मचर्य च रसनं च एतम् अङ्गर्मुतमान् कोटस लोकलं चेताय से หลับลูกด้วยพ่อแม่ทะเีช่วยเปิดคิดเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดเต็นณบัดนี้เธอ